ทุกคนอยากให้ผมเล่น Grow a Garden ใช่ไหม แต่ดูอัปเดตดู Black Buttercup มันคืออะไร ไหนเราไปดูดิ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย บรรยากาศเดิมเพิ่มเติมคือลืมเปิดเสียง โอ้โห อะไรครับเนี่ย คลิปที่แล้วกูก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ คืออะไรมีดอกสีดำเพิ่มขึ้นมาไหนลองคุยดิเอาทำอะไรอะเอามาให้กูทำอะไรเนี่ย คือต้องมีดอก buttercup สีดำเหรออ่ะคนนี้อ่ะก็เป็น quest เหมือนเดิมไม่มีอะไร แล้วกูทำอะไรครับเนี่ย กูต้องทำอะไร อุ้ยอันนี้น่าสนใจ มีสัตว์ไหม มีไอ้เคร้านนี้ล่ะ อัปเดตมา มันต้องมีอะไรใหม่ๆใช่ไหมล่ะ ฮะ ไอ้นี่เนี่ยนะ เหมือนเดิมเป๊ะ Grow a Garden อัปเดตแค่เนี้ย บอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ผมไม่มีแรงจูงใจในการเล่น Grow a Garden เลยนะครับ ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละนะครับทีมงานของเจนเดลออกไปแล้วก็ไม่มีอะไรใหม่เลยนะ คือโอ้พระเจ้าไม่มีอะไรใหม่เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของให้ผู้เล่นนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นกิ้งก่ามาเลยไฮยีน่าจระเข้แม่งไม่ใหญ่ขึ้นเลยว่ะเอาไปน้อง นี่เปเด็กน้อยไม่เอากว่าให้คนอื่นนะไอเบคอนไอไม่ใช่เบคอนดิไอน้องน้องน้องหยุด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  เอาไปน้องแล้วก็ร้านค้าเลยลืมเปิดร้านค้าก็โอ้โห อีสัสหยาบเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรใหม่เลยโอ้โหกล่องก็กล่องเดิมจากอีเวนท์ที่แล้วมีอะไรไหมแบบอัปเดตเพิ่มไข่อะไรมาหน่อย โอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรใหม่เลยอ่ะโอ้ผมสงสารผู้เล่นที่ยังเล่นอยู่แล้วต้องมาเจออัปเดตอย่างนี้มาเดี๋ยวลองไปดู trading เหมือนเดิมแล้วกันเนาะตลาดของ Grow a Garden เนี่ยก็ยังจะมีคนเขาแบบตั้งสัตว์ขายกันอยู่นะก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเขาไม่เล่นหมึกอะไรเนี่ยใช่หมึกเวนอมไหมอันนี้สถานะจากแมงป่องแต่แมงป่องยังไม่เข้า <laughs> มึงไปเอามาได้ไงเนี่ยอ่ะซื้อมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเอาไปรีวิว <laughs> บ้าเอ้ยหมึกเวนอมมึงหลุดมาได้ไงวะเนี่ยมีอะไรอีกอันนี้เป็นเวนอมไหมเนี่ยอ๋อเป็น Nightmare นึกว่าเวนอมแหมตกใจหมดเลยมึงเสกมาปะเนี่ยตัวเนี้ย ปลาคาร์ฟเป็นอะไรโอ้ปลาคาร์ฟ10 โลเป็น Nightmare โอเคก็บรรยากาศเดิมๆนะครับทุกคนแต่กูตกใจ <laughs> ไอ้หมึกเวนอมเนี่ยแหละมันมาได้ไงวะแมงป่องมันก็ยังไม่เข้านะใช่ไหมแมงป่องมันยังไม่เข้า ไหนวะ เนี่ยมันยังไม่เข้าเลย อุ้ยไอ้มังกรตัวนี้มีเหรอ อ้าวตกใจนึกว่ามีมังกรโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้หมึกเวนอมนี้ทำอะไรได้ ผมลืมไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดในวิกิพีเดียก่อนนะครับคืออยากรู้ว่าหมึกเวนอมมันทำอะไรได้นะโอเคเรามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับเอาไว้วิเคราะห์สัตว์เลี้ยงนะ กดปลาหมึกไปนะครับแล้วก็สถานะเวนอมปลาหมึกที่ผมได้มาเป็น 60.68 ทำไมมันเขียนว่า2 นาทีวะ ไอ้นี่มันเพิ่มความสามารถต้อง 30% เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเป็นสถานะเวนอมนะครับ ที่แปลมาก็คือ เพิ่มค่าประสบการณ์แบบ passive อย่างมาก แต่ลดค่าประสบการณ์ 0.02 ต่อวิ เพิ่มพลังแบบ passive 30%มีโอกาส 5-10%ที่จะได้รับสัตว์เลี้ยงแมงป่องยักษ์ คูณร้อยอะไรครับเนี่ย ผมว่าต้องไป test ว่ะทุกคน คือผมไม่รู้หรอกว่ามันเก่งไหมหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวซื้อดีโลหน่อยแล้วกันเนาะ เออไม่ซื้อหรอกเปลืองไอ้หมึกเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ หมึกเวนอมทำให้มันตัวใหญ่แป๊บนะ มองไม่เห็น ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออเนี่ยทำไมมันเป็น2นาทีวะ Big Boost to Passive But อะไรครับเนี่ย สรุปมันเอาอะไรวะ คืออะไรวะ แล้วลดค่าประสบการณ์คือลด EP คือต้องไม่มันหิวอ่ะใช่ไหม มันจะเป็น2นาที <laughs> เฮ้ย2นาที คือไม่มีอะไรใหม่เลย เป็นสถานะที่บวก passive 30%แต่ก็เป็น2นาทีอยู่คืออะไร คือมันต้องเป็นหมึก 75 โลเหรอ ถ้าเรากลับมาดูหน้านี้เขาบอกว่าถ้าเป็นหมึกที่อายุ 125 และมีน้ำหนัก 74.47 นะครับ มันจะทำการ cooldown 15 วิ จริงไหม เออ มันจริงไหมวะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาบ่นอัปเดตแล้วก็เดี๋ยวไปหาทำไอ้นี่เลยแล้วกันเนาะ เจ้าหมึกนี่แล้วกันเนาะ เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะทุกคน คือแบบผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร เนื่องจากว่าอีเวนต์มันไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ ผมว่าผมเอาเวลาที่มาเล่น Grow a Garden ไปทำคลิปอื่นรอ แล้วก็รอ Grow a Garden 2เปิดน่าจะดีกว่านะหุยหมึกยักษ์หมึกยักษ์มันติด mega ปะมันติด mega ไหมตัวก็ไม่ใหญ่นี่หว่าไหนดูดิ โอ้หมึก 85 โล ติด rainbow อ๋อ อันนี้หมึกยักษ์แท้ แพงไปว่ะ ไปไกลเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมไปตามหาหมึก หมึกตัวเล็กก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามายัดตู้นะ นี่ ไปกันเลย let's go ผมจะใช้โทเค็นให้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปกักหรอกนะครับ เพราะ อุ๊ย โห โห นี่มันชุมนุมสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงยักษ์ใหญ่ มึงก็ใหญ่ไป แต่กูทำให้กูไม่สนใจปลาหมึกแล้วแต่กูต้องมาสนใจอะไรพวกนี้นี่ โอ้โห ทุกคน อันนี้มันต้น candy เอ๊ะ ผล candy นี่ โอ้โห 300 กิโล เอาจริงก็ไม่ใหญ่นะ มันก็เคยมีใหญ่กว่านี้แหละซื้อประดับไอดีไว้หน่อยแล้วกัน เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเหมือนแบบของประดับประดาเอ้ยหมึกเวนอมอีกแล้วเหรอหมึกเวนอมอายุเท่าไหร่เนี่ย เลเวล114นะครับ น้ำหนัก 69.37 อุ้ยทุกคน ผมว่าไม่ต้องไปยัดตู้แล้ว เดี๋ยวผมซื้อตัวนี้เลยแล้วกันนะ เฮ้ยหรือไม่ซื้อดีวะ โอ้โห ทุกคน อันเนี้ยผมไปคำนวณมาแล้วเจ้าหมึกตัวนี้นะที่มีอายุ 114 นะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 69 นะ และถ้ามาดูในเว็บนะครับ จะเป็น 16 วิเลยนะ แบบแท้ๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 15อายุ 115 เมื่อไหร่นะครับไม่เพิ่มต้องเป็น 70 โล เดี๋ยวลองเป็น 70 โลแล้วกัน อย่างเช่นอายุ 115 70 โล 15 วิ เท่ากับว่าผมต้องไปหาหมึกอีก 15 ตัว เออน่าจะใช่แหละ <laughs> น่าจะใช่แหละ อุ้ยทุกคนมันโอ้แต่ถ้าผมซื้อกับคนนี้นี่ได้เลยนะ ซื้อแม่งเลยแล้วกันเนาะ จะไม่ต้องไปหา <laughs> เสียเวลาหานะครับ ซื้อแม่งเลย แล้วก็เปิดร้าน แล้วก็ขายหมึกแม่งเลยกูลืมไปกูเพิ่งซื้อมา ขายไม่ได้ โอเค เรากลับไปที่สวนเราเลย เราไม่ต้องมาตามหาหมึกตัวเล็กแล้วนะ หมึกตัวเล็กต้องไปยัดตู้อีก เสีย Robux เอยเสียโทเค็นเพิ่มอีกก็กลับไม่ต้องซื้อโอ้ยค้าง ผมว่ามันก็เท่อยู่นะทุกคนหมึกเวนอมนะเอาวางมาหน่อย15วิ โดยที่มันหิว แต่ก็ยังเป็น15วิอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าไอเวนอมไออะไรนะไอที่มันแบบเป็น 0.02 XP เนี่ยผมว่า ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันไม่มีผลหรอกนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าเท่ากับปลาหมึกยักษ์80 โลแบบเวล100แล้วนะ ดูดิ แบบไม่ต้องแบบป้อนอาหารมันเหมือนหมึกหิวนะครับ แถมราคาก็ถูกกว่าหมึกหิวอีก แต่มันหายากนะครับ เหมือนจะเป็นตัวเสก <laughs> เหมือนเป็นตัวเสกนะครับ เพราะว่าแมงป่องมันยังไม่เข้าเลยนะ มันก็ไปหาสถานะมาจากไหนก็ไม่รู้ ไอ้ส่วนตัวนี้ก็ ให้ใครดีวะเก็บไว้ขายอะไรไม่ให้หรอก โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันแบบ คือ อยากให้ผมทำ Grow a Garden แต่อัปเดตมันไม่อยากให้ผมทำอ่ะ อัปเดตแม่งโคตรกากอ่ะ คือไม่รู้จะทำอะไรในเกมนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมไปรอ Grow a Garden 2ดีกว่านะครับทุกคนก็ส่วน Grow a Garden นี้ถ้ามันแบบมีอัปเดตอะไรที่มันแบบว่า จริงใจต่อผู้เล่นจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะกลับมาทำนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันไม่มีอะไรจริงๆเลย นะครับ ดูดิ อีเวนต์แม่งเปลี่ยนแค่ตรงเนี้ย ฝั่งเนี้ยจากดอกสีเยอะๆกลายเป็นสีดำ เพื่ออะไร นะครับ เพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวขอลองดูดิมันมีขายไหมไอ้ buttercup เนี่ยมันก็ไม่มีขายเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าอีเวนต์มันต้องใช้ดอกนี้ มันก็ไม่เอามาขายเป็นแบบเหมือนพวกมะเขือเทศเหมือนแครอทที่มันเอามาขายตลอดอะไรเงี้ย เมล็ดใหม่ก็ไม่มีโอ้เกม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ Grow a Garden 2 หรือว่า map อื่นๆเลยละกันนะทุกคน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย